วันนี้คุณครูให้ทำกิจกรรมด้วย
ใช่
จะทำไหม
จะทำ
คุณครูบอกว่าให้เอากระดาษมาแล้วก็วาดรูปดอกไม้
มัน
แล้วก็ตัดตัดตัดตามรอย แล้วก็ลอยน้ำแล้วดอกไม้มันจะบาน วิธีการทำก็คือ
ระบายสี
ระบายสีให้สวยงาม
ใช่
อันนี้ป่าปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ต สมมติถ้าเราไม่ปริ้นจากอินเทอร์เน็ตเราก็วาดรูปให้สวยงาม แล้วค่อยระบายสี
ปั๊มได้อินเทอร์เน็ตเหรอ
ใช่ เขียนเสร็จแล้วก็ตัดตามรอย เมื่อตัดเสร็จเราก็พับเข้าไปด้านใน ระบายสีเสร็จและตัด แล้วเราก็เอาดอกไม้มาลอยน้ำ
ใช่นะ วันนี้
แล้วดอกไม้ก็จะบาน
ไปแล้วแก้ไปแล้ว อีกอันนึงแบบแปะบ้านป๋า
ให้พับให้
หลักแปะบ้านป๋าน่ะอันของพี่อ่ะของป๋าก็ แต่บ้านป๋า จะได้มี
ได้ สวยสวยสวย